ท่านจึงกลับใจและถามพระเจ้าว่าควรทำสิ่งใด
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 6 พฤษภาคม ความคิดสติปัญญาของเราไม่มีวันเสื่อมถอย 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 16 ตามที่มีเขียนในพระคัมภีร์ว่า แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์
แย่แล้ว ความจำของฉันไม่ดีอย่างที่เคยเป็น ฉันหลงหลงลืมลืม ฉันจะต้องแก่แล้วแน่ๆเลย คุณเคยได้ยินอะไรทำนองนี้มาบ้างไหม บางทีคุณอาจจะเคยพูดเองด้วยซ้ำ ขอให้คุณเลิกพูด เลิกคิดแบบนี้ได้แล้ว มีผู้รับใช้พระเจ้าในอดีตท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์เคนเนธ อี เฮกิน ในขณะที่ท่านอายุ 80 ปีท่านยังคงมีสุขภาพแข็งแรงดี เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่คนของพระเจ้ายังคงวิ่งไปรอบๆเวที ขณะท่านกำลังเทศนา และใครที่เคยได้ยินท่านเทศนาก็จะพูดกันว่า ความจำของท่านดีเยี่ยมมากๆ ท่านสามารถจดจำและบอกถึงรายละเอียดต่างๆ เช่น วันที่หรือเวลาอย่างเจาะจง ตัวเลขข้อพระคัมภีร์ต่างๆ ความจำของท่านยอดเยี่ยมมากๆครั้งหนึ่งท่านเคยแบ่งปันว่าท่านเริ่มรู้สึกลืมสิ่งต่างๆเมื่อตอนที่อายุ 50 ปี ท่านเคยอ่านวารสารทางการแพทย์ซึ่งบอกว่าทุกๆวันจะมีเซลล์สมองนับล้านล้านเซลล์ตายไป ในตอนแรกท่านไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เมื่ออ่านไปเรื่อยๆ ถ้อยคำเหล่านั้นเข้าไปในความคิดจิตใจ และท่านก็เริ่มหลงหลงลืมลืมจริงๆ ท่านถามพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกและพระเจ้าตรัสตอบภายในใจว่าเป็นเพราะเจ้าอ่านบทความนั้นและเจ้าก็เชื่อตามสิ่งที่บทความได้บอกไว้ ท่านจึงกลับใจและถามพระเจ้าว่าควรทำสิ่งใด พระเจ้าตรัสว่า สารภาพพระวจนะของเรา ถ้อยคำของเราที่ว่าเจ้ามีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์และความคิดสติปัญญาของพระคริสต์ไม่เคยหลงลืม ท่านเริ่มสารภาพว่าท่านมีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์และนั่นจะทำให้ท่านมีความจำที่คมชัดในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ พระวจนะของพระเจ้าตรัสว่าเรามีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์และความคิดสติปัญญาของพระองค์ไม่แก่ ไม่เชื่องช้า ไม่ขี้หลงขี้ลืม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้ว คุณไม่มีทางเป็นคนขี้หลงขี้ลืมได้ อย่าเชื่อและยอมรับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์หรือเพื่อนๆของคุณบอก แต่เชื่อและสารภาพพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาซึ่งชีวิต ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสุภาษิต 8 ข้อ 11 ดังนั้นใช้ลิ้นของคุณเพื่อให้ได้รับชีวิต อย่ามัวแต่พูดว่าฉันแก่แล้วจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ให้พูดว่าฉันมีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์ ความคิดของฉันคมชัด รวดเร็ว เพราะว่าความคิดสติปัญญาของพระคริสต์ จงเชื่อสิ่งนี้สารภาพออกมา และคุณจะพบว่าความคิดและความจำของคุณจะกลับมามีชีวิตอย่างที่คุณเชื่อ
คุณมีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์ที่เฉียบคม ไม่หลงลืม และมีความจำที่ดีตลอดชั่วชีวิตของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอสารภาพความเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าว่า ลูกมีความคิดสติปัญญาของพระคริสต์ และสติปัญญาของพระคริสต์จะไม่หลงลืม ลูกจะมีความคิดสติปัญญาดีเยี่ยม ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน